ไปเริ่มกันที่เรื่องของสมรักษ์ คำสิงห์อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกที่มีเรื่องมีราว มีคดีพยายามข่มขืนกระทำชำเราเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีศาลมีคำตัดสินออกมาแล้วว่าจำคุก สอง ปี สิบสาม เดือน และให้ชดใช้เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เจ้าตัวบอกว่าหลังจากนี้คงต้องสู้กันต่อค่ะ
ทานข้าวแล้วนะครับ ทานข้าวเป๊กโก้หลุดนะครับเป๊กโก้หลุดแล้ว ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วยเป๊กโก้ไม่ไม่ได้ แต่เราก็ต้องสู้ต่อครับ เราต้องผมต้องสู้อยู่แล้วนักสู้ทนายทนาย ทนาย ทนายสู้สู้ต่อฮะถึงยกแรกจะ จะจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
สมรักษ์ คำสิงห์ไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ศาลตัดสินบอกว่ายืนยันจะสู้คดีต่อเพราะมั่นใจไม่ได้ทำผิด หลังศาลจังหวัดขอนแก่นพิพากษาคดีพยายามข่มขืนกระทำชำเรา เยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีที่รู้จักในสถานบันเทิง สั่งจำคุก สี่ ปี แปด เดือน แต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ เหลือจำคุก สอง ปี สิบสาม เดือน สิบ วัน ให้ชดใช้เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ ห้า ต่อปีส่วนนายพิเชษฐ์หรือว่าเปโก้เพื่อนสนิทจำเลยที่สองศาลสั่งยกฟ้อง คดีนี้ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์เห็นว่าผู้เสียหายเบิกความตามข้อเท็จจริง ก็สอดคล้องกับผลการชันสูตรบาดแผลและร่องรอยความรุนแรงที่พบบริเวณหน้าอกจากการใช้แรงกดทับที่ไม่ใช่การจับธรรมดา จากนั้นสมรักยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างอุทธรณ์คดีโดยตีราคาประกัน สามแสน บาท นายอิทธิศักดิ์อัฐกรวิกรมทนายความระบุว่ามีข้อเท็จจริงอีกมากที่ต้องวินิจฉัยเพิ่มเติม ศาลมีคำพิพากษาสมรักก็หลังจากที่พิพากษามาแล้วเจ้าตัวเนี่ยไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่เช้า
กราบไหว้นะครับ เมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเราเด้อจังหวัดขอนแก่น
เพื่อความเป็นสิริมงคล บอกว่าจากวันนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มั่นใจว่าจะไม่ถูกจำคุก แต่ว่าสุดท้ายโดนไปเต็มๆ ไม่ได้โม้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวต้องไปต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ